คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ มีจุดเริ่มต้นจากความต้องการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศ และผลิตบุคลากรด้านสาธารณสุข เพื่อรองรับภารกิจในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนไทย จุดกำเนิดในพุทธศักราช 2494 กรมอนามัยได้จัดตั้งศูนย์อบรมและแสดงการปฏิบัติการอนามัย ณ จังหวัดชลบุรี โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นสถานที่อบรม ฟื้นฟูความรู้แก่เจ้าหน้าที่อนามัยทุกประเภท เดิมจัดตั้งอยู่ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน จากความสำเร็จของศูนย์อบรมแห่งแรกทำให้มีการขยายการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมเพิ่มในปีพุทธศักราช 2506 จัดตั้งศูนย์ฝึกและอบรมอนามัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดขอนแก่น ในปัจจุบันคือวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2509 จัดตั้งศูนย์ฝึกและอบรมอนามัยภาคใต้ ณ จังหวัดยะลา ปัจจุบันคือวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดยะลา พุทธศักราช 2514 จัดตั้งศูนย์ฝึกและอบรมอนามัยภาคเหนือ ณ จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันคือวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการและพัฒนาศักยภาพของสถาบันการศึกษาด้านสาธารณสุข ในพุทธศักราช 2536 กระทรวงสาธารณสุขได้รวมศูนย์ฝึกอบรมเหล่านี้ไว้ภายใต้สถาบันพระบรมราชชนก และได้จัดตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกขึ้นเพิ่มเติม ต่อมาในพุทธศักราช 2537 วิทยาลัยการสาธารณสุขทุกแห่งได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การขยายตัวของสถาบันยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ พุทธศักราช 2538 จัดตั้งวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรัง และจังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2539 จัดตั้งวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2548 จัดตั้งวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย ควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน การรวมพลังของสถาบันการศึกษาเหล่านี้นำไปสู่การก่อตั้ง คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์อย่างเป็นทางการในพุทธศักราช 2562 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อบูรณาการองค์ความรู้ด้านสาธารณสุข สหเวชศาสตร์ และวิทยาศาสตร์สุขภาพ รองรับการเปลี่ยนแปลงของระบบสุขภาพในอนาคต นอกจากนั้นยังมีโครงการจัดตั้งวิทยาลัยเพิ่มเติม ได้แก่ โครงการจัดตั้งวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดลำปาง โครงการจัดตั้งวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดอุดรธานี สถาบันเหล่านี้ถือเป็นกำลังสำคัญในการสร้างบุคลากรทางสุขภาพที่มีคุณภาพ เพื่อสนับสนุนภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างยั่งยืน หลักสูตรที่เปิดสอน หลักสูตรต่ำกว่าปริญญาตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ สาขาวิชาเวชระเบียน สาขาวิชาช่างทันตกรรม ประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาผู้ช่วยทันตแพทย์ สาขาผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูง ผู้ช่วยสาธารณสุข หลักสูตรปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข การแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเวชระเบียน วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ หลักสูตรฉุกเฉินการแพทย์บัณฑิต วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารังสีเทคนิค เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสารสุขภาพ หลักสูตรปริญญาโท สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย PHAS World Class Faculty for Primary Care Local to Global for Primary Health Care เป็นเลิศด้านการสอน วิจัย และบริการวิชาการแบบบูรณาการ ระดับชาติสู่สากล เป็น1ใน 10 ของคณะสาธารณสุขศาสตร์ไทย ปรัชญาจัดการศึกษาแบบบูรณาการ ผสานความรู้สู่ชุมชน พัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ เพื่อการบริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์
ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิทยาอยู่สุข คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ เราก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ ทำนุบำรุง แล้วก็เรื่องของการบริหารตามภารกิจของมหาวิทยาลัยนะครับในระดับอุดมศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับและสหเวชศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจะเห็นภาพว่าการพัฒนาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงเรียกว่าปี 2569 ก็แล้วกันนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับว่าเรามีการพัฒนาไปเรื่อยๆ จากการที่เราทำงานในระดับท้องถิ่น อย่างที่เรียนนะครับว่าเราอยู่ระดับท้องถิ่นอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องมาในระดับชาติและก็ระดับนานาชาติ จากตรงนี้เองเนี่ยทำให้คณะสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยและสหเวชศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับ ตั้งวิสัยทัศน์ไว้ว่านะครับ World Class Faculty for Primary Care เราจะยกงานระดับท้องถิ่นก็คือ local นะครับไปสู่ระดับนานาชาติให้ได้ Local to Global for Primary Care จากตรงนี้ก็เป็น vision ของเรา ภายในปี 70 เนี่ยเราก็จะมีstep มีขั้นตอนในการที่จะเดินขึ้นไป คณะสาธารณสุขศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณสัก 40 แห่ง ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเป็น1ใน 10 ของคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์นะ ของประเทศไทย ซึ่งบัณฑิตของสถาบันพระบรมราชชนกทุกคนเนี่ยนะครับจะมีอัตลักษณ์นะครับในเรื่องของมีวินัย มีหน้าที่ สามัคคีและก็เสียสละสัจจะกัตตเวที ให้การบริการทางด้านสุขภาพแก่ประชาชน ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ พยายามที่จะเน้นเรื่องของการผลิตนักศึกษาเนี่ยให้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสถาบันพระบรมราชชนก จึงเชิญชวนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เดินไปด้วยกัน มาร่วมกันในการสร้างนักศึกษา ให้มีคุณภาพ ก็เชิญชวนนะครับ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเดินไปกับคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ครับ
คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ปัญญาเพื่อชุมชน Faculty of Public Health and Allied Health Sciences Wisdom for Community.